มุมมองฟุตบอลวันนี้ครับกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมกับมิได้จอและสำหรับเดือนที่ผ่านมาครับตุลาคมมี 31 วันครับแต่เราสดชื่นสดใสกันไปแล้ว 20 กว่าวันครับไม่ว่าเป็นฟุตบอลหน้าช่องครับหรือตัวการันตีตัว VIP ในชมรมครับ ใครได้ตามไปตั้งแต่วันแรกเนี่ยยันวันสุดท้ายครับกดมาให้หน่อยครับคนละหนึ่งหัวใจคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับรวมไปถึงใครครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้สักทีครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้าลังเลอยู่นานครับไปตามที่ไหนแล้วไม่ได้ไปตามที่ไหนแล้วไม่โดนเข้ามาเถอะครับไม่ทำให้ผิดหวังครับผลงานในแต่ละวันผมมีให้เห็นครับเอาละวันนี้ไม่พูดร่ำทำเพลงเยอะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับมุมมองฟุตบอล 5 ทีมในค่ำคืนนี้ครับออเดิร์ฟหน้าช่องจะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาดูครับไปดูกันที่
คู่หนึ่งกัน
Monday Night ครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ลงเหลืออยู่ 1 คู่ครับเป็นเกมในสเตเดียมออฟไลท์ครับเจ้าบ้านอย่างแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินอย่างเอเวอร์ตันครับแน่นอนครับในแง่ของศักยภาพทีมชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะเกรดบอลทรงบอลประสบการณ์อะไรต่างๆก็ต้องยอมรับครับว่าทางผู้มาเยือนมีเยอะกว่าครับรวมไปถึงสื่อกระแสต่างประเทศวันนี้ที่ให้มาครับแม้เอเวอร์ตันครับต้องออกมาเยือนครับแต่กระแสที่ต่างประเทศให้มาเนี่ยใน 90 นาทีเอเวอร์ตันบุกมาอาจจะต้องบังคับถึงชนะอาจเป็นเพราะ head to head ครับที่เวลาเอเวอร์ตันเจอกับซันเดอร์แลนด์จะเป็นเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าแต่ณชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยครับว่าร้อนแรงจริงครับซันเดอร์แลนด์ในบ้านลูกการนี้ครับน่าจะยังไม่แพ้ใครครับและโจแสให้มาแบบนี้ผมมองว่าเต็มที่เอเวอร์ตันวันนี้ได้กลับไปแค่1คะแนนไม่ถึง3เผลอๆไม่ได้คะแนนกลับไปด้วยครับเพราะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับซันเดอร์แลนด์ในบ้านครับคู่ที่2ครับไปดูกันที่กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับไปดูคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างซาซูโอโลครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวครับแน่นอนครับในเรื่องของศักยภาพทีมชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะก็ต้องบอกเลยว่าสูสีคู่ขี้พอๆกันครับแต่วันนี้ความได้เปรียบเป็นของซาซูโอโลครับที่เล่นในบ้านทำให้สื่อแสต่างประเทศที่ให้มา 90 นาทีพวกเขาต้องบังคับถึงชนะแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับดูการนี้ต้องบอกเลยครับเจนัวครับไม่เอาอะไรเลยโดยเฉพาะเกมเยือนครับไม่เจอคำว่าชนะเลยแล้วผมมองว่าวันนี้มาเยือนกับทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอย่างซาซูโอโลนะชั่วโมงนี้ผมมองว่าไม่น่ามีคะแนนกลับไปครับเพราะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างซาซูโอโลครับคู่ที่3ครับกัลโช่เซเรียอาครับมีอีก1คู่ครับเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกายาลี่ครับแน่นอนว่าในเรื่องของศักยภาพทีมชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะเกรดบอลทรงบอลอะไรต่างๆต้องยอมรับครับว่าเป็นทีมอย่างลาซิโอที่ดีกว่าและความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของพวกเขาวันนี้ครับทำให้สื่อแสต่างประเทศที่ให้มาพวกเขาต้องบังคับถึงชนะเท่านั้นแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาคู่นี้ครับย้อนไปดู head to head ครับแทบจะ 100% ครับที่ลาซิโอเป็นฝ่ายชนะตลอดเวลาที่เล่นในบ้านของตัวเองและโจแสให้มาแบบนี้ปรับขึ้นแบบนี้ผมมองว่า3คะแนนในบ้านของลาซิโอวันนี้มีแน่นอนครับเพราะนั้นคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอครับ คู่ที่ 4ครับไปดูกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับไปดูคู่ระหว่างมิดทิแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงครับอย่างอาอุดครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของศักยภาพทีมชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างมิดทิแลนด์ที่ดีกว่าแม้ว่าฟอร์มการเล่นครับจะสูสีคู่คี่กันครับอาอุดอันดับ 1มิดทิแลนด์อันดับ 2ครับแต่วันนี้ความได้เปรียบเป็นของมิดทิแลนด์ครับที่เล่นในบ้านสื่อสายต่างประเทศที่ให้มาพวกเขาต้องบังคับถึงชนะเท่านั้นใน 90 นาทีครับแต่มองดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับ Head to Head สถิติที่เจอกันเอาเฉพาะในบ้านของมิดทิแลนด์ก็เป็นมิดทิแลนด์ที่ทำได้ดีกว่าจริงและชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยครับว่ามิดทิแลนด์ดุดันร้อนแรงไม่เกรงใจใครจริงๆครับทำสกอร์ได้แบบถล่มทลายครับมองดูแล้วว่าวันนี้ครับจ่าฝูงมาเยือนยังไงก็ไม่รอดครับเพราะนั้นคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่มิดทิแลนด์ครับคู่ท้ายครับคู่ที่5ครับไปดูกันที่สวีเดนออสเวนคานครับจิบยกมาให้1คู่ครับเจ้าบ้านอย่างวานาโมครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงครับอย่างมอนบี้ครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับในแง่ของศักยภาพทีมชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะรวมไปถึงฟอร์มการเล่นและอันดับบนตารางคะแนนเนี่ยเป็นมอนบี้ดีกว่าเยอะครับและกระแสความได้เปรียบแม้วันนี้มอนบี้จะต้องออกมาเยือนครับแต่เขาให้มอนบี้90 นาทีเนี่ยบุกมาต้องเอาชนะกลับออกไปเท่านั้นแพ้ไม่ได้เสมอไม่ได้แต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับอย่างที่บอกครับว่าเกรดบอลทรงบอลรวมไปถึงฟอร์มการเล่นมันห่างกันชัดเจนครับเพราะนั้นคู่นี้แม่งคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างมอนบี้ครับ